สถานการณ์ที่ สาม ความพร้อมของสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาและโรงพยาบาลทั่วไป สถานที่ฝึกซ้อม ศูนย์การแพทย์และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยา
เยอะครับ
วันนี้รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวค่ะ ก็เลยอยากจะมาตรวจ
ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลเชียงคำครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ครับ
อ๋อ
มีผู้ป่วยหญิงมีผู้ป่วยหญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ให้ประวัติว่ามีไข้ไอเจ็บคอ ไข้ไอแห้งๆค่ะ แต่ไม่มีอาการเจ็บคอ ให้ประวัติว่าเป็นนักศึกษาค่ะ ฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงคำค่ะ แล้วก็ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เอ่อติดเชื้อโควิดค่ะ
อ่าคนไข้ชื่ออะไรครับ
ทิติพรค่ะ
อ่าวันนี้เป็นอะไรมาโรงพยาบาลนะครับ
รู้สึกว่ามีไข้แล้วก็ครั่นเนื้อครั่นตัวค่ะ
เป็นมากี่วันแล้วครับ
เป็นเมื่อคืนค่ะ
เอ่อแล้วมีอาการเหนื่อยไหมครับหรือว่ามีอาการอย่างอื่นไหม
ไม่มีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามีน้ำมูกค่ะ แล้วก็คัดจมูก เวลาได้กลิ่นอะไรมันก็ไม่ค่อยได้กลิ่นนะคะ
ประวัติเดินทางหรือว่าสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นโควิดไหมครับ
ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ก็ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลเชียงคำมาค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใช่ไหม แต่ว่าได้ไปไปพบผู้ป่วยมาค่ะ
คือสัมผัสกับผู้ป่วยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันแล้วได้กักตัวอะไรไหมครับ
ไม่ได้กลับเลยค่ะ กลับกลับมาถึงมอก็มาเรียนต่อเลยอะค่ะ
จากประวัติเนาะมีไข้ไอน้ำมูกแล้วก็มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นโควิดเนาะก็คือตอนนี้เนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อนะครับครับเดี๋ยวหมอก็เอ่อจะขออนุญาตให้เอ่อสังเกตอาการในโรงพยาบาลเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บสิ่งส่งตรวจไปตรวจเพื่อยืนยันว่าติดเชื้อหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวรออยู่ตรงนั้นก่อนเนาะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปรับนะครับ
ค่ะ
อันนี้มาด้วยกันนะคะ
มาด้วยกันครับ
ฝึกงานด้วยกันเลย
ครับ
ไม่อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยม แล้วก็ไม่อนุญาตให้คนไข้นะคะออกไปด้านนอก หรือว่าเปิดหน้าต่างนะคะ ใช้ได้แค่พัดลมเนาะ ส่วนในเรื่องของเตียงนะคะ จะเป็นเตียงไฟฟ้านะคะ กดปรับรีโมทได้เลยเนาะตามที่ต้องการนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของอาหารจะมีพยาบาลนะคะ เอาอาหารมาให้ผู้ป่วยที่หน้าห้อง ให้ผู้ป่วยเทใส่ด้านใส่จานได้เลยนะคะ จานแล้วก็อุปกรณ์ล้างอะไรเงี้ยจะอยู่ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการขอความช่วยเหลือค่ะ เดี๋ยวรบกวนคนไข้สแกนสแกน คิว อาร์ code เลยค่ะ อยู่ที่นี่นะคะคนไข้จะต้องได้วัดความดันแล้วก็วัดไข้เองนะคะเดี๋ยวพยาบาลจะสอนวัดไข้ก่อนเนาะกับวัดความดันเดี๋ยวเชิญนั่งเลยค่ะ มันจะมีภาพให้ดูด้วยนะคะ เครื่องนี้มันจะกดสองครั้งนะคะกดหนึ่งครั้งก็คือมันจะเปิดนะคะคนไข้ก็แกะพับวัดความดัน แล้วก็พันที่แขนนะคะ ก็หงายมือแล้วก็ให้ตรงจุดตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะแล้วก็กดหนึ่งครั้ง
นั่งธรรมดาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอเคมันก็จะเริ่มดีด ส่วนเรื่องของประหลอดในประหลอดดิจิตอลนะคะก็เปิดแล้วก็หนีบรักแร้ อนุญาตนะคะ การวัดนะคะจะวัดพยาบาลจะให้คนไข้วัดทุกสี่ชั่วโมงเนาะทั้งความดันแล้วก็ทั้ง ทั้งประหลอดแล้วนะคะแล้วก็จะให้แจ้งผลทางในไลน์ซึ่งก็จะมีพยาบาลถามตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตารางเวลาการทำงานก็จะมีประมาณนี้นะคะก็จะมีวัดไข้วัดความดันเนาะถามปริมาณน้ำที่ดื่มปริมาณอุจจาระปัสสาวะอะไรเงี้ยค่ะว่ากี่ครั้งต่อวันอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นตารางมาให้เนาะ จะได้รู้กันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเวลาเราใช้เสร็จอะค่ะประหลอดก็จะทำความสะอาดเนาะ ก็เอาสำลีแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็เช็ด ถังขยะจะอยู่ด้านด้านหน้านะคะด้านนี้นะคะ อันนี้ก็คนไข้ก็เขียนทั้งความดันตัวบนตัวล่างแล้วก็ เป็นเกี่ยวกับอัตราการเต้นหัวใจนะคะเขียนลงไปใน ไลน์ของพยาบาลนะคะ คนก็จะได้รับทราบ ส่วนเรื่องแผนการรักษาคนไข้นะคะเดี๋ยวก็จะมีการเอ็กซเรย์ปอดนะคะแล้วก็จะมี การป้ายคอป้ายจมูกส่งตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะแต่ยังไงก็มีพยาบาลแจ้งไปในกลุ่มเพื่อเรียกคนไข้ออกไปเอ็กซเรย์ด้านนอกนะคะ
โทรจากศูนย์การแพทย์มพะเยานะคะ ค่ะขอพอดีจะ refer คนไข้เคสโควิดนะคะเป็นเคสซ้อมอะค่ะ
นะคะ การแถลงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของจังหวัดพะเยานะคะ
ครับกับผมนายแพทย์อนันต์มาลัยรุ่งสกุลนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพะเยา ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข ขอเรียนให้ทราบว่าจังหวัดพะเยาพบผู้ป่วยยืนยันโรคติดเชื้อ โคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวนสองราย
ท่าน รองผู้อำนวยการนะครับ ว่าตอนนี้ผู้ป่วยที่เรารับไว้นะครับ มีอาการยังไงบ้างครับ รุนแรงหรือไม่รุนแรง ยังไงนะครับ
อ่ารายแรกเนี่ย อาการอาการไม่หนักนะครับได้อ่า ได้เฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะครับที่ห้องห้องแยกโรคนะครับสำหรับอีกหนึ่งรายนะครับมีอาการอ่าระบบทางเดินหายใจล้มเหลวนะครับต้องใส่ท่อช่วยหายใจตอนนี้ก็กำลังอ่า ดูแลใกล้ชิดนะครับโดยมีอายุรแพทย์โรคปอดเป็นผู้เป็นผู้ให้การดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดครับ
ดิฉันนุชนาถ เหววุฒิพันธ์ผู้สื่อข่าวจากเก้าพะเยานะคะ ขอเรียนสอบถามทาง มหาลัยพะเยานะคะ ว่า จากเหตุการณ์นี้นะคะว่า ทางมหาลัยมหาวิทยาลัยจะมีการพิจารณาเรื่องการปิดการปิดมหาลัยเรื่องการเรียนการสอนไหมคะของมหาวิทยาลัยค่ะ
เอ่อ ตรงนี้นะฮะเบื้องต้นเราก็มีการปิดปิดห้องเรียนปิดคลาสที่ นักศึกษาเรียนก็คือเป็นนักศึกษา เอ่อขอเอ่ย ของของคณะแพทย์นะฮะก็ปิดในส่วนของคณะก่อนนะฮะแต่ว่าส่วนจะกระจายออกไปข้างนอกหรือเปล่านี้เดี๋ยวอาจจะต้องเข้าในคณะกรรมการมหากรรมการบริหารของมหาลัยโดยอาจจะพิจารณาสถานการณ์ถัดต่อไปจากนี้ว่าเราสามารถควบคุมได้หรือไม่ครับผม
และในตอนนี้นะคะก็ได้เสร็จสิ้นการแถลงสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดพะเยานะคะดิฉันต้องขออนุญาตกราบขอบคุณนะคะนายแพทย์อนันต์มาลัยรุ่งสกุลรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพะเยากราบขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกแขนงที่มาร่วมการแถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ